รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ท่านจุติไกรฤกษ์ ในนามของการจัดงานในวันนี้นะครับต้องกราบขอบพระคุณ ท่านรัฐมนตรีอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงาน วันรณรงค์ต่อต้านการค้ามนุษย์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ เรียนว่าใน วาระที่ เป็นเกิดการรณรงค์ต่อต้านการค้ามนุษย์ในปีนี้เนี่ยรัฐบาลได้ตระหนักถึงอันตรายนะครับของการค้ามนุษย์เนื่องจากเป็นอาชญากรรมข้ามชาติ และเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงจึงได้กำหนดให้ วันที่ ห้า มิถุนายนของทุกปีเป็นวันรณรงค์ต่อต้านการค้ามนุษย์ เพื่อแสดงความมุ่งมั่นจริงจังของประเทศไทยในการต่อต้านการค้ามนุษย์ และให้ความสำคัญในการผนึกกำลังของทุกภาคส่วน ในการขจัดปัญหาการค้ามนุษย์ในประเทศไทยให้หมดไป การดำเนินงานป้องกันและ ปราบปรามการค้ามนุษย์ในประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผลการดำเนินงานใน สาม ด้าน ได้แก่ ด้านการดำเนินคดีบังคับใช้กฎหมายเชิงรุก ด้วยการทำงานร่วมกับผู้เสียหาย และภาคประชาสังคม จนนำไปสู่การขยายผลการจับกุมผู้กระทำความผิด และความเอาจริงเอาจังในเรื่องการดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ รวมทั้งการสืบสวนผ่าน ช่องทางทางอินเทอร์เน็ตและการแกะรอยจากเส้นทางการเงิน และการขยายผลจากพยานหลักฐานทางดิจิตอล ในด้านที่สองเป็นเรื่องของการป้องกันการค้ามนุษย์ ได้พัฒนามาตรการในกลไกการทำงาน ไม่ให้คนไทยและคนต่างด้าวที่ตกเป็นเหยื่อในกระบวนการค้ามนุษย์และการบังคับใช้แรงงานทั้งในและต่างประเทศ ส่วนที่สามเป็นด้านการคุ้มครองสวัสดิภาพผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์โดยยึดหลักผู้เสียหายเป็นศูนย์กลาง มาตรฐานการช่วยเหลือคุ้มครองตามหลักการสากล ให้บริการที่เป็นมิตรกับผู้เสียหาย รับฟังรับฟังเสียงของผู้เสียหาย เพื่อพัฒนากระบวนการคุ้มครองช่วยเหลือผู้เสียหายของสถานคุ้มครองและสวัสดิภาพ ซึ่งผลการดำเนินการสำคัญนะครับได้นำเสนอผ่านวิดีทัศน์ตามที่ท่านได้รับชมในช่วงต้น สำหรับการจัดการงานรณรงค์ในวันนี้ภายใต้แนวคิด Together We Can หยุดค้าคนเพื่อสื่อถึงการรวมพลังของทุกภาคส่วนในการขจัดปัญหาการค้ามนุษย์ให้หมดสิ้นไปจากประเทศไทย
ขอบคุณที่ให้เกียรติมาร่วมในงาน วันรณรงค์ต่อต้านการค้ามนุษย์ ภายใต้แนวคิด Together We Can หยุดค้าคน วันนี้ แปดร้อย ชีวิตที่ร่วมงานวันนี้ ทั้งในสถานที่นี้และออนไลน์ เชื่อมั่น ว่ากระบวนการในการป้องกัน คุ้มครองการค้ามนุษย์นั้นต้องทำอย่างจริงจัง ต่อเนื่อง จนกว่าปัญหานี้จะหมดไปจากประเทศไทย ในขณะเดียวกัน การค้ามนุษย์นั้น เราก็เพียงได้ทำที่ปลายน้ำ เพราะวันนี้ท่านทราบหรือไม่ว่า ความรุนแรงสงคราม การปะทะกัน ทั่วโลก เป็นเหตุให้ คนที่อยู่กันปกติ มีชีวิตปกติ ถึง สิบสี่ ล้านคน สิบสี่ ล้านชีวิตต้องไม่มีที่อยู่ ในจำนวนนี้ มีเด็กหลายล้านคน ซึ่งต้องพลัดพรากจากพ่อแม่ แล้วก็ไม่ได้อยู่ที่อาศัยในที่ที่ปกติ ก็จะเป็นเหยื่อของการค้ามนุษย์ ที่ คนชั่วคนเลว ฉกฉวยโอกาสนี้ ค้าคน แต่สิ่งที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทำ ก็คือป้องกัน ในประเทศเราให้ดีที่สุด แล้วก็คุ้มครอง ผู้ที่ประสบปัญหาจากการค้ามนุษย์ให้ดีที่สุด และสิ่งที่สำคัญที่วันนี้รัฐบาล เน้น การปราบปราม เน้นการป้องกัน เน้นการคุ้มครองอย่างจริงจัง วันนี้เป็นวันที่ต้องให้กำลังใจ สำหรับผู้ที่อุทิศตน ทั้งส่วนบุคคลทั้งหน่วยงาน ในความเชื่อที่ว่าการค้ามนุษย์ต้องไม่มีในประเทศไทย
ที่มาผนึกกำลังกันค่ะเพื่อที่จะขจัดปัญหาการค้ามนุษย์ให้หมดไปจากประเทศไทยนะคะซึ่งวันนี้เรามีกิจกรรมนะคะในปีนี้ค่ะเรามีกิจกรรม Kick Off ในการรณรงค์ไปเมื่อวันที่สองมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานะคะณศูนย์การค้าเดอะมาร์เก็ตแบงคอกก็มีการเปิดตัวนะคะทูต ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ การค้ามนุษย์รอไม่ได้นะคะเราต้องรีบนะคะต้องเร่งตรวจแห่งชาติและผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัวป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์และภาคประมงสำนักงาน จังหวัดปราจีนบุรีค่ะขอเชิญนายร การ์ตูนนครจินดา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ถึงสองร้อยห้าคดีนะครับแล้วก็คดีค้ามนุษย์ด้านการบังคับใช้แรงงานสี่สิบแปดคดี ในสองร้อยคดีทางเพศเนี่ยเป็นคดีเกี่ยวกับการค้าประเวณีเด็กเนี่ย ถึงร้อย ร้อยแปดสิบสามร้อยหกสิบสามครับแล้วก็มีคดี ครับ
ที่ ส่งสัญญาณนะครับให้ความจริงจังของรัฐบาลว่าทุกหน่วยงานที่มาทำมาเนี่ยทำมาด้วยความเหนื่อยยากหลายปีนะครับแล้วก็วันนี้ก็มาให้กำลังใจกับคนที่ปฏิบัติหน้าที่ได้ดีทั้งเป็นองค์กรตัวอย่างคนตัวอย่างที่ทุ่มเทกับงาน โดยต้องการส่งสัญญาณว่าคนที่ค้ามนุษย์เห็นมนุษย์เป็นสินค้านั้นคุณจะไม่มีที่ยืนในสังคมและคุณต้องได้รับโทษ
ของแนวทางการปราบปรามปัญหาการค้ามนุษย์เนี่ยปีนี้เนี่ยทิศทางเป็นยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับในปีนี้ก็จะเรียกว่าวันนี้ การต่อต้านค้ามนุษย์การบังคับใช้กฎหมายด้านค้ามนุษย์นะครับประเทศไทยเราเนี่ยถือว่าเป็นผู้นำในอาเซียนก็ว่าได้นะครับนะเพราะว่าจากการที่ผมได้เดินทางไป ชี้แจงความก้าวหน้านะครับนะยังประเทศสหรัฐอเมริกาให้กับ วุฒิสมาชิกนะครับให้กับผู้อำนวยการที่ report ต่างๆเนี่ยร่วมกับทางกระทรวงการต่างประเทศนะฮะท่านอธิบดีกรมอเมริกานะครับก็จะเป็นสิ่งที่ผมชี้ได้ว่าประเทศไทยเราเนี่ย มีการบูรณาการมีความเข้าใจเรื่องการค้ามนุษย์มากขึ้นในภาพรวมนะตั้งแต่เรื่องการจับกุมบังคับใช้กฎหมายการขยายผลนำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศของเด็กต่างๆนะครับรวมถึงสำคัญที่สุดคือการเยียวยาแล้วเด็กกลับเข้าคืนสู่สังคมรวมถึงเรื่องการสอบสวนดำเนินคดีต่างๆนะครับเรามีความรวดเร็วมากขึ้นจากเดิมเนี่ยที่เราถูกตำหนิตลอดเวลาว่าเราล่าช้านะครับเพราะฉะนั้นในปีนี้นะครับนะ สิ่งที่เรากำลังทำคือเรากำลังลบภาพประเทศไทยออกไปจาก สารบบ คำว่าประเทศไทยเป็นทางผ่าน นะครับเพราะฉะนั้นเราเนี่ยถูกนิยามอย่างนี้มาเป็นสิบสิบปีนะครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็นทางผ่าน เป็นแหล่งขนคนนะครับจากพม่าไปมาเลเซียเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่กำลังทำนะครับนะผมก็ได้คาดโทษผู้กำกับหัวหน้าสถานีแนวชายแดนทั้งหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องสร้างความแข็งแรงให้คนเหล่านี้จะต้อง ไม่ผ่านประเทศไทยนะถ้าจะไปมาเลเซียต้องไปใช้เส้นทางอื่นนะที่ไม่ใช่ดินแดนไทยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของ การต่อต้านการค้ามนุษย์ ผมเชื่อมั่นว่านะครับในปีนี้เนี่ยประเทศไทยจะรักษาระดับได้ที่เทียร์สองแล้วถ้าเรายังคงมาตรฐานแบบนี้ต่อนะครับโดยการเป็น เป็นผู้นำในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยผมมองว่าในปีหน้าเราอาจจะมีข่าวดีได้ปรับระดับขึ้นเป็น tier หนึ่งนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของประเทศไทยถ้ามีการปรับระดับลักษณะเช่นนั้นนะครับ
ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือความก้าวหน้า
ค่ะ ถ้าเราพูดถึงความก้าวหน้าเนี่ย จริง ๆ แล้วใน สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ระดับการแก้ปัญหาเรา เราสามารถแก้ปัญหาในเชิงระบบได้มากแค่ไหน จำนวนคดีมันลดลงไหมคะ
วันนี้การแก้ปัญหาในเชิงระบบนะครับจากเดิมที่เราตกไป tier สามปรับขึ้นมา tier สองจุดห้าแล้วก็มา tier สองนะครับนะวันนี้ก็ต้อง เรียนว่า ไม่ว่าจะเป็นท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะฮะท่านให้ความสำคัญมันก็ทำให้ข้าราชการประจำอย่างผมเนี่ยทำงานง่ายนะครับและเพราะฉะนั้นในเรื่องสถิติจำนวนคดีในปีนี้ลดลงอย่างเห็นได้ชัดก็เป็นสิ่งบ่งบอกว่าการปราบปรามอย่างหนักหน่วงเมื่อปีที่แล้วทำให้การกระทำผิดนั้นลดลงนะครับ การกระทำยังมีอยู่แต่จะทำผิดก็ต้องคิดหนักนะจะล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กก็ต้องคิดหนักนะครับเพราะว่าวันนี้สิ่งที่เรานำมาใช้คือการเ เราใช้มาตรการในการยึดทรัพย์ดำเนินคดีความผิดฐานฟอกเงินดำเนินคดีความผิดฐานเลี่ยงภาษีอากรนะโดยบูรณาการร่วมกับกรมสรรพากรแล้วก็สำนักงานป้องกันปราบปรามการฟอกเงิน
ส่วน
พูดถึงรางวัลที่ได้รับวันนี้หน่อยค่ะ เห็นว่ามีทั้งมอบทั้งบุคคลแล้วก็ให้หน่วยงานด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับก็วันนี้เป็นวันที่ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับนะโดยรัฐบาลนะครับโดยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีกำกับดูแล งานด้านการค้ามนุษย์นะของประเทศไทยนะครับ ก็ได้กำหนดจัดให้วันนี้เป็นวันต่อต้านการค้ามนุษย์นะครับนะซึ่งก็เป็นวันสำคัญเป็นวันที่รณรงค์นะครับนะเพื่อจะให้ ทุกฝ่ายนั้นเข้ามามีส่วนร่วมนะครับและเพราะฉะนั้นสำหรับรางวัลที่ได้รับในวันนี้นะครับนะผมเองก็ดีใจมาก แต่สิ่งที่ดีใจมากกว่านั้นก็คือ ลูกน้องนะฮะทุกคนคนทำงานอยู่ข้างหลังผมเนี่ยได้รับรางวัลนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ สิ่งที่ผมบอกนะครับนะว่าการทำงานเรามีประสิทธิภาพมากขนาดไหนก็คือการบังคับใช้กฎหมายอย่างก้าวกระโดดนะของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยท่านผบตรเนี่ยให้ความสำคัญเรื่องการค้ามนุษย์ เมื่อท่านผบตรให้ความสำคัญเรื่องการค้ามนุษย์ก็ทำให้เราเนี่ยทำงานได้อย่างสะดวกรวดเร็วนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ สิ่งที่ภาคภูมิใจนะครับนะนอกเหนือจากการรับรางวัลก็คือการที่ลูกน้อง หลายๆคนเนี่ยนะครับที่เป็น ชุดทำงานแล้วก็เป็นคนที่ทุ่มเทตั้งใจทำงานมาเป็นแรมปีเนี่ยได้รับรางวัลนะครับในเรื่องของการเป็นบุคคลต้นแบบนะการเป็นข้าราชการต้นแบบต่างๆในเรื่องของการต่อต้านการค้ามนุษย์นะครับเพราะฉะนั้น จากวันนี้ไปนะครับนะผมก็มองว่านะการต่อต้านการค้ามนุษย์สำหรับประเทศไทยนะครับนะจะต้องเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับนะเพราะว่าการ การ ทำลายศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์การทำลายความมั่นคงของมนุษย์เหล่านี้นะครับเป็นเรื่องที่วันนี้ไม่ใช่เรื่องของประเทศไทยเพียงเดียวเป็นเรื่องที่ทั้งโลกนะครับ ให้ความสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ในส่วนของการรับรางวัลนะครับนะก็เป็น พลังนะครับที่จะทำให้ทีมงานนะขับเคลื่อนและเดินหน้าแล้วก็ต่อสู้กับกระบวนการเหล่านี้ต่อไป
ค่ะแล้วเอ่อเห็นว่าสพลสตลเองค่ะก็ขับเคลื่อนเรื่องค้ามนุษย์และเห็นว่าจะมีการประชุมแบบว่ารวมหลายๆประเทศนะคะเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับก็ในปีนี้นะครับนะฮะประเทศไทยเราเนี่ยรับเป็นเจ้าภาพนะครับเรื่องการประชุม ซึ่งเป็นการประชุมที่เริ่มต้นจากในฟิลิปปินส์นะครับนะ ใช้ชื่อว่า Manila Dialogue นะครับแต่ปีนี้เนี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยรับมาเป็นเจ้าภาพนะครับในนามของประเทศไทยนะฮะก็จะใช้ชื่อว่า Bangkok Dialogue นะครับนะก็รวมทั้งหมดนะทั้ง เอฟ บี ไอ ทั้ง เอช เอส ไอ นะครับนะรวมถึงสถานทูตต่างๆวันนี้ความสำคัญของการทำงานก็คือ ความร่วมมือนะครับในการต่อต้านการค้ามนุษย์ หน่วยไหนก็จะทำเพียงหน่วยเดียวไม่ได้นะครับ โอเคนะ
ได้